ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สารคดีเฉพาะกิจ เรื่องราวของถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นแค่เพียงทางผ่านของผู้คน แต่คือเส้นทางชีวิตที่นำพาการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่มาสู่ชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่งของภาคกลางตอนเหนือ มาร่วมเดินทางย้อนเวลาไปกับพวกเรา สำรวจจุดเริ่มต้นของถนนสายนี้ พบกับเรื่องราวของผู้คน ผืนดิน และแรงบันดาลใจ ในสารคดีพิเศษ ถนนพหลโยธิน ทางเดินแห่งชีวิตของชาวตาคลี
อำเภอตาคลี ตั้งอยู่ทางใต้สุดของจังหวัดนครสวรรค์ เป็นอำเภอที่มีประชากรมากเป็นอันดับสองของจังหวัด แต่ในอดีตที่นี่เคยเป็นพื้นที่ป่าเขาทุรกันดารประชาชนอยู่อาศัยกันไม่มากนัก ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อรัฐบาลเริ่มก่อสร้างถนนสายเหนือจากกรุงเทพมหานครสู่ภาคเหนือ ถนนสายนี้เดิมเรียกว่าทางหลวงสายเหนือ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นถนนพหลโยธิน เพื่อเป็นเกียรติแก่พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา นายกรัฐมนตรีคนที่สองของประเทศไทย การก่อสร้างถนนช่วงผ่านอำเภอตาคลีเกิดขึ้นหลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยเป็นส่วนขยายถนนจากลพบุรีขึ้นไปยังนครสวรรค์ ในยุคนั้นถนนยังคงเป็นลูกรัง การตัดถนนผ่านป่าเขาเป็นเรื่องยากลำบากต้องอาศัยแรงงานคน และเครื่องจักรกลที่ยังไม่ทันสมัย เบื้องหลังความสำเร็จของงานก่อสร้างนี้ มีบุคคลสำคัญคือนายประดิษฐ์วิชิตนาค หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตอนดิด หัวหน้าคนงานที่รับผิดชอบดูแลแรงงานจำนวนมากควบคุมการดำเนินงานในพื้นที่ทุรกันดาร เขาคือผู้ประสานงานสำคัญระหว่างชาวบ้านเจ้าหน้าที่ และแรงงานให้การก่อสร้างดำเนินต่อไปอย่างไม่มีสะดุด ด้วยความทุ่มเทและความสามารถของตอนดิดถนนลูกรังสายนี้ จึงสำเร็จลุล่วง กลายเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่เชื่อมต่อภาคกลางและภาคเหนือของประเทศไทย ถนนพหลโยธินในวันนี้ เป็นผลลัพธ์ของแรงงานและความตั้งใจของเขาและคนงานทุกคน เมื่อถนนพหลโยธินตัดผ่านตาคลี ชุมชนเล็กๆก็เติบโตขึ้นท่ามกลางป่าเขา เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเดินทางสะดวกขึ้นตาคลีกลายเป็นจุดเชื่อมสำคัญระหว่างภาคกลางและภาคเหนือ จากถนนลูกรังสู่ถนนลาดยาง คนในพื้นที่สามารถเดินทางออกนอกท้องถิ่นได้ง่ายขึ้น และผู้คนนอกพื้นที่ก็เดินทางเข้ามาได้สะดวกด้วยเช่นกัน ถนนพหลโยธินยังช่วยขยายโอกาสทางเศรษฐกิจการขนส่งสินค้าเกษตร เช่นพืชไร่พืชสวนและปศุสัตว์ มีช่องทางจำหน่ายที่กว้างขึ้นกิจกรรมทางการค้าขายและตลาดในอำเภอตาคลีขยายตัวเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งถิ่นฐานและชุมชนที่เติบโตอย่างมั่นคง วันนี้ถนนพหลโยธินไม่ใช่แค่ทางผ่าน แต่คือเส้นทางที่เชื่อมโยงอดีตกับอนาคต เชื่อมคนกับคน และนำพาตาคลีสู่ความเจริญรุ่งเรือง เราภูมิใจในถนนสายนี้ ที่ไม่ได้เป็นแค่ทางเดินรถ หากเป็นเส้นทางแห่งชีวิต ที่นำความหวังและอนาคตมาให้กับทุกคนในตาคลี